สวัสดีครับเด็กๆ กลับมาพบกับครูดิวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความหมายและชนิดของตัวแปรสุ่มนะครับ ก่อนอื่นจะไปรู้จักว่ามันคืออะไรนะครับ ครูดิวจะพาเรามาพิจารณาการทดลองสุ่มจากการโยนเหรียญที่เที่ยงตรงนะครับ 1 เหรียญ3 ครั้งดังนี้นะครับ โดยที่ครูดิวนะครับจะให้ S นะลูกแทนปริภูมิตัวอย่างของการทดลองสุ่มนี้นะครับ ให้ H hot ม้านะครับแทนเหรียญที่ขึ้นหัวนะครับและตัว T นะครับแทนเหรียญที่ขึ้นก้อย จากนั้นเราจะมาเขียนแสดงแผนภาพต้นไม้นะครับ อันนี้อาจจะใช้ความรู้เดิมหลายคนอาจจะจำได้นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ นักเรียนนึกถึงความเป็นจริงเวลาเรามีเหรียญ3เหรียญเราโยนนะครับ คิดง่ายๆคิดแบบนี้เลยเหรียญที่1หยิบมา1เหรียญเวลานักเรียนโยนสิ่งที่สามารถเป็นไปได้ก็คือไม่ขึ้นหัวก็ขึ้นก้อยถูกไหมฮะไม่หัวก็ก้อยแล้วแต่เลย ในขณะที่เหรียญแรกโยนไปติ้งเป็นหัวเหรียญที่2เป็นไงฮะ อาจจะขึ้นหัวหรือขึ้นก้อยก็ได้ ถูกไหมฮะหรือเหรียญแรกโยนไปติ้งเป็นก้อยเหรียญที่2อาจจะเป็นหัวหรือเป็นก้อยก็ได้มันจะเป็นเช่นนี้ครับไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าจะมีทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเหรียญแรกขึ้นหัวเหรียญ2ขึ้นหัวเหรียญ3ก็อาจจะขึ้นได้ทั้ง หัวและก้อย หรือเหรียญแรกขึ้นหัวเหรียญ2ขึ้นก้อยเหรียญ3ก็อาจจะขึ้นได้ทั้งหัวและก้อย ตัวอื่นเหมือนกันหมดเลยครับหัวก้อยหัวก้อยแบบนี้ไปเรื่อยๆถ้ามีเหรียญที่4ก็แยกออกมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นครับผลลัพธ์ที่เกิดจากการโยนเหรียญ3เหรียญ1ครั้ง ผลลัพธ์แบบแรกมาดูกันเลยนะครับเป็นไงครับหัวหัวหัวถูกไหมฮะต่อไปหัวหัวก้อย ต่อไปหัวก้อยหัวไล่ไปแบบนี้เลยใช่ไหมครับครูดิวขอเขียนดังนี้เลยนะครับแบบแรกนะลูก หัวหัวหัวโอเคนะครับ แบบ2หัวหัวก้อยแบบ3หัวก้อยหัว แบบ4หัวก้อยก้อย แบบ5ก้อยหัวก้อย แบบ6ก้อยหัว ก้อยแบบ7ก้อยก้อยหัวและแบบสุดท้ายก้อยก้อยก้อย โอเคไหมครับ จากนั้นนะครับเราจะได้ sample space sample space ก็คือเอาสิ่งที่อยู่ในช่องนี้ทั้ง8กรณีเนี่ยมาเขียนต่อกันโดยใส่เครื่องหมายปีกกาใช่ไหมครับก็จะได้เป็นอะไรดีลูกตัวแรกมาเลยครับหัวหัวหัวโอเคไหมฮะต่อไปหัวหัวก้อย ต่อไปหัวก้อยหัวต่อไปหัวก้อยก้อยต่อไป ก้อยหัวก้อยต่อไป ก้อย อันนี้ขอแก้ไขนิดนึงนะครับ พอดีเขียนพลาดไปนะครับ ตรงนี้ต้องเป็น ก้อยหัวหัวนะครับ ขออภัยในความผิดพลาดนะครับ ก้อยหัวหัว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอแก้ด้วยนะครับ ขออภัยนะเด็กๆ ก้อยหัวหัวนะครับ ก้อยหัวหัว ต่อไปก็เป็นก้อยหัวก้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นก้อยก้อยหัว และตัวสุดท้ายก็เป็นก้อยก้อยก้อย อันนี้คือ sample space ที่เราได้มาจากไหนล่ะ ก็ได้มาจากผลลัพธ์ที่อันเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ แล้ว NS คืออะไร NS ก็คือ จำนวน sample space ทั้งหมดนะครับ ก็นับดูว่ามันมีกี่กรณีนะครับ เรานับดูแล้วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกด้วยความเร็วมี 8 เราก็เติมเป็นเลข 8 เข้าไป โอเค ตามทันไหมครับ อ่ะทีนี้นะครับ ครูดิวก็จะให้ E0 E1 E2 และ E3 แทนเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัว 0 E0 ก็คือขึ้นหัว 0 ครั้งก็คือไม่ขึ้นเลยนะครับ E1 คือเหรียญที่เหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัว 1 ครั้ง นะครับ E2 คือเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัว 2 ครั้ง และแน่นอน E3 คือเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัว 3 ครั้ง ถูกต้องไหมครับ ซึ่งความสนใจจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเหรียญขึ้นก้อยก็ได้นะ และมันจะมากกว่านี้ไม่ได้ถูกไหมฮะ เพราะว่าเหรียญเรามีแค่ 3 เหรียญ เพราะฉะนั้นจะเป็นเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัว 4 ครั้งอะไรเงี้ย มันก็แลดูไม่น่าใช่เนาะ อ่ะ ไปดูนะครับ เหรียญขึ้นหัว 0 ครั้ง มีไหมครับ เหรียญขึ้นหัว 0 ครั้ง ติ๊กตอก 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 อ่ะ มาดูที่แผนภาพก็ได้ หรือจะดูตรง sample space ก็ได้ เหรียญขึ้นหัว 0 ครั้ง มี กรณีไหนล่ะลูก กรณีที่มันขึ้น ก้อยทั้งหมดนี่ไงฮะ เพราะฉะนั้นขึ้นก้อยทั้งหมดมี 1 กรณีจากทั้งหมด 8 กรณี ดังนั้นนะครับ ครูดิวก็เลยขอเขียนเป็นอะไรครับ ยังไงดีลูก เขียนเป็นกี่ครั้งดี เป็นเลข 1 ไว้ก่อนก็ได้ 1 ไว้ก่อนก็ได้นะ โอเคนะครับ ต่อไปกรณีที่เหรียญขึ้นหัว 1 ครั้ง เหรียญขึ้นหัว 1 ครั้ง นับดูซิ 1 ครั้งมีเท่าไหร่ อ่ะนับนับนับ 1 2 3 มี 3 ถูกไหมครับ อ้าว ก็เติม 3 ลงไป ต่อไปขึ้นหัว 2 ครั้ง ขึ้นหัว 2 ครั้ง อ้าว 1 อ้าว 2 อ้าว 3 อ้าว 3 เหมือนกัน ก็ใส่ 3 และกรณีสุดท้ายกรณีที่เหรียญขึ้นหัว 3 ครั้ง ก็มีกรณีเดียวก็คือกรณีแรกเลย ที่เป็นหัวทั้งหมดก็เป็น 1 โอเคไหมครับ อันนี้คือเหมือนกับพูดง่ายๆก็คือเงื่อนไขที่เรากำลังจะสร้างขึ้น โอเคนะ ได้นะ ไปต่อนะครับ จากนั้นจากความรู้เรื่องความน่าจะเป็นนะครับ เด็กๆจำสูตรได้ใช่ไหมตอนม.5 เคยเรียนมาแล้ว PE เท่ากับ NE ส่วน NS NE คือสิ่งที่เราสนใจ ส่วน NS คือสิ่งที่เป็นไปได้ทั้งหมด จากเหตุการณ์ในข้อนี้สิ่งที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 8 ถูกไหมสิ่งที่เราสนใจอยู่ตรงนี้ครับ 1 3 3 1 ตรงนี้ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลย PE 0ก็คือพูดถึงโยนเหรียญแล้วขึ้นหัว0ครั้งตะกี้เราหามาแล้วก็คืออะไรฮะ1ถูกไหมฮะ1เพราะนั้นกลายเป็นความน่าจะเป็นมันก็เลยกลายเป็น1ส่วน8ตรงนี้ขอใช้เป็นเครื่องหมายเศษส่วน1ส่วน8แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะ ต่อไป E1 PE1 นะครับก็คือขึ้นหัว1ครั้งถูกไหมครับตะกี้เราหามาได้เท่าไหร่นะ ได้3ถูกไหมฮะได้3ตรงนี้ดังนั้นความน่าจะเป็นตรงนี้ก็เลยได้เป็น3ส่วน8นะครับ3ส่วน8ต่อไปเหรียญขึ้นหัว2ครั้งก็ได้3เหมือนกันใช่ไหมฮะตรงนี้ก็กลายเป็น3ส่วน8ต่อไปเหรียญขึ้นหัวนะครับ3เหรียญ เหรียญขึ้นหัว3เหรียญเลยมีแค่กรณีเดียวก็คือกรณีแรกใช่ไหมครับเป็นหัวทั้งหมดก็คือ1ส่วน8ตรงนี้เด็กๆตามทันไหมครับเราเปลี่ยนจากเงื่อนไขให้อยู่ในรูปของความน่าจะเป็นนะครับโอเคนะ จากนั้นนะครับจากสถานการณ์ข้างต้นเราจะเห็นว่าสิ่งที่เราสนใจไม่ใช่หน้าของเหรียญที่ปรากฏในการโยนเหรียญแต่ละครั้ง แต่เราสนใจเป็นไงครับสนใจอะไรลูก เราสนใจจำนวนครั้งที่เหรียญขึ้นหัวในการทดลองสุ่ม นะครับเติมเข้าไปนะเราสนใจจำนวนครั้ง ที่นะครับ เหรียญ ขึ้นหัว ในการทดลองสุ่มขอเขียนไว้เท่านี้นะครับ ซึ่งจะพบว่าสิ่งที่เราสนใจก็คือจำนวนครั้งที่เหรียญขึ้นหัวซึ่งมีค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดกี่ค่าครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เป็นไปได้4ค่า ก็คือ0 1 2 3 0 1 2 3นี่คืออะไรก็คือไม่ขึ้นหัวเลย ขึ้นหัว1ครั้ง ขึ้นหัว2ครั้งและขึ้นหัว3ครั้งเป็นไปได้แค่4ค่านี้เองนะครับโดยจะยังไม่ทราบว่าค่าที่ได้จริงๆคือค่าใดจนกว่าจะเสร็จสิ้นการทดลองสุ่มนี้นะครับ โดยที่เราอาจกำหนดฟังก์ชัน x นะครับจากปริภูมิตัวอย่างไปยัง s ไปยัง เซตของ 0 1 2 และ 3 เพื่อแปลงผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นนะครับที่อาจเป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่มนี้ให้อยู่ในรูปตัวเลขโดยกำหนดดังนี้ครับ เราจะแปลงจากตรงนี้นะ แปลงจากตรงนี้ที่มาจากก่อนหน้านี้ให้กลายมาอยู่ในรูปของ ฟังก์ชันแบบนี้นะครับ ให้เป็นตัวเลขโอเคนะครับนักเรียนก็สังเกตง่ายๆเลย x วงเล็บ h h h หนูก็ไปดูกรณีที่มันเป็น h h h เนี่ยมีกี่กรณี นะครับ มีกี่กรณีครับมีการขึ้นหัวกี่ครั้งเราพูดถึงการขึ้นหัวนะย้ำนะย้ำนะ ขึ้นหัวนะ มีหัวกี่ตัว มีหัว 3 ตัว ถูกไหมฮะ มีหัว 3 ตัว โอเคนะ ต่อไปนะครับ HHT มีการขึ้นหัวกี่ครั้งฮะ2ครั้ง ดูจากตรงไหนล่ะ ดูจากตรงนี้ก็ได้เนี่ย เป็นหัว เป็นหัว ถูกไหมฮะ แต่ทั้ง 8 กรณีนี้มาจากหน้าตะกี้นะครับ ต่อไป HTH มีการขึ้นหัวกี่ครั้งครับลูก มีการขึ้นหัว 2 ครั้งนะครับ ต่อไป HTT มีการขึ้นหัว 1 ครั้ง ถูกไหมฮะ ต่อไป THH มีการขึ้นหัวกี่ครั้งครับ 2 ครั้ง ถูกไหม เราสนใจการขึ้นหัวนะครับ ต่อไป อ้าว ครูให้เติมเอง เราก็ไปดูสิ ว่ามันขาดอะไร มันขาดหัวก้อย หัวก้อย ขาดก้อย ก้อย หัว แล้วก็ขาดก้อย ก้อย ก้อย ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นดูต่อ ตรงนี้มีหัวกี่ค่าครับ มีหัวกี่ตัว 1 ตัวก็ใส่ 1 ต่อไปตรงนี้มีหัวอีกกี่ตัว มีหัว 1 ตัวก็ใส่ 1 ต่อไปตรงนี้มีหัวไหม ไม่มี ไม่มีก็เลยใส่ 0 เพราะเราสนใจจำนวนครั้งที่เหรียญขึ้นหัว ตรงนี้ตามทันไหมครับ ดังนั้นครับ เราจะเรียก x นะครับ เราจะเรียก x ว่าตัวแปรสุ่ม เราจะเรียก x ว่าตัวแปรสุ่มนะครับ ตัวแปรสุ่ม ภาษาอังกฤษใช้คำว่า random variable นะครับ ครูขอเขียนก่อนนะ ตัวแปรสุ่ม หรือภาษาอังกฤษคือ random variable นะครับ มันคืออะไร อ่ะ จดพร้อมกันนะครับ จดพร้อมกัน ตรงนี้อาจจะต้องจดนิดนึงนะครับ จดนิดนึง ตัวแปรสุ่มก็คือ นักเรียนจดนะ ครูไม่เขียนนะ นักเรียนจดนะครับ ฟังก์ชันจากปริภูมิตัวอย่างของการทดลองสุ่มไปยังเซตของจำนวนจริง อีกครั้งนะครับ ฟังก์ชันจากปริภูมิตัวอย่างของการทดลองสุ่มไปยังเซตของจำนวนจริง โอ้ยฟังแล้วดูงงมากเลย อ่ะ ดูต่อมันคืออะไร ใครฟังไม่ทันโจทย์ไม่ทันย้อนกลับไปนะครับ ต่อไปเราจะเรียกสมาชิกของเรนจ์ของตัวแปรสุ่มว่า ค่าของตัวแปรสุ่มนะครับ ค่าไม่พอครูขอเขียนด้านล่างนะ ค่าของตัวแปรสุ่มนะครับ ซึ่งแต่ละค่าจะเกิดขึ้นได้ด้วยความน่าจะเป็นค่าหนึ่งเท่านั้นนะครับ นี่มันจะเกิดขึ้นเท่าไหร่ก็อยู่กับความน่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะ ไปต่อนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ เขานิยมใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ ย้ำนะครับ นิยมใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่แทนตัวแปรสุ่ม เช่น x y หรือ z และใช้ตัวอักษรพิมพ์เล็กนะครับ แทนค่าของตัวแปรสุ่ม โอเคนะ ไปดูกันต่อนะครับ จากสถานการณ์การโยนเหรียญที่เที่ยงตรง 1 เหรียญ 3 ครั้งตะกี้นะครับ เราก็จะให้ x นะครับ ให้ x แทนอะไรดีครับ แทนเหตุการณ์ที่เหรียญเป็นไงครับขออภัยครับ ให้ x แทนค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x พิมพ์ใหญ่ เพราะนี่มันคือ x พิมพ์เล็กเนาะนะครับ ให้ x แทนค่าที่เป็นไปได้ตรงนี้จดตามนะครับ ค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x พิมพ์ใหญ่นะครับ จะได้ว่าx พิมพ์เล็กเนี่ย มันคือค่าของตัวแปรสุ่มใช่ไหม ค่าของตัวแปรสุ่มตะกี้ สิ่งที่เราสนใจก็คือเหรียญมันขึ้นหัวใช่ไหม มันมีค่าเป็นอะไรบ้างล่ะ ก็มีค่าเป็นไม่ขึ้นหัว ขึ้นหัว 1 ครั้ง ขึ้นหัว 2 ครั้ง รวมไปถึงขึ้นหัวกี่ครั้งครับ 3 ครั้ง นี่ไงค่าที่เป็นไปได้ โอเคไหมครับ และจะใช้สัญลักษณ์ x พิมพ์ใหญ่เท่ากับ x พิมพ์เล็กนะครับ แทนเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัว x ครั้ง มันก็จะวนๆกันอยู่อย่างเงี้ยเนาะ แทนเหตุการณ์นะครับ ที่เหรียญขึ้นหัว x พิมพ์เล็กครั้งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะ อันนี้เรากำลังดูความหมายของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นครับ เราจะเขียนนี่เริ่มเปลี่ยนแล้วนะ จากเดิมตะกี้เราเขียนแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือความน่าจะเป็นที่เหรียญจะขึ้นหัว0ครั้ง ต่อไปความน่าจะเป็นที่เหรียญจะขึ้นหัว1ครั้ง ความน่าจะเป็นที่เหรียญจะขึ้นหัว2ครั้ง และความน่าจะเป็นที่เหรียญจะขึ้นหัว3ครั้ง เราจะไม่เขียนแบบนี้ละ เราจะเปลี่ยนเป็นจาก PE 0ก็จะเปลี่ยนเป็น PX เท่ากับ0 ตัวถัดมาก็จะเปลี่ยนเป็น PX เท่ากับ1 PX เท่ากับ2 และ PX เท่ากับ3 ซึ่ง PX เท่ากับ1 มันก็คือความน่าจะเป็นที่เหรียญจะขึ้นหัว1ครั้ง PX เท่ากับ2 ก็คือความน่าจะเป็นที่เหรียญจะขึ้นหัว2ครั้ง ส่วน PX เท่ากับ3 ก็คือความน่าจะเป็นที่เหรียญจะขึ้นหัว3ครั้ง อันนี้ตรงนี้นักเรียนเขียนเองได้นะครับ เป็นไงครับ พูดง่ายๆเลยก็คือมันเป็นการเปลี่ยนเชิงสัญลักษณ์แค่นั้นเนาะ แต่ความหมายของเราเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่มันต่างตรงนี้มันจะต้องตอบในรูปของเศษส่วนใช่ไหมครับ เพราะมันคือ NE ส่วน NS แต่ตรงนี้ตอบเป็นตัวเลขออกมาเลยว่ากี่ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูครับ ประเด็นหลักอยู่ตรงนี้เลย โดยทั่วไปนะครับ นอกจากความหมายเรารู้แล้วนะ โดยทั่วไปเนี่ยตัวแปรสุ่มนะครับ จะแบ่งออกเป็น2ชนิด ตามลักษณะของค่าที่เป็นไปได้ แบบแรกนะครับ เราจะเรียกเขาว่าตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องนะครับ discrete random variable นะครับ มันคือค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดที่อยู่ในเซต ของที่อยู่ในเซตนับจำนวนสมาชิกได้ ตรงนี้ไฮไลท์ไว้เลยครับนับจำนวนสมาชิกได้ โดยเขียนเรียงจากน้อยไปมากได้ อาจจะเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ก็ได้ นะครับเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ก็ได้ โอเคนะครับเพราะเซตอนันต์ตามที่เรารู้มันมี2แบบก็คือเซตอนันต์ที่นับได้ countably นะครับ infinity set แล้วก็เซตอนันต์แบบนับไม่ได้ก็คือ uncountably นะครับ infinity set ออกเสียงผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ ตัวอย่างเช่นตัวแปรสุ่มที่ไม่ต่อเนื่องนะตัวอย่างเช่นนะครับ เด็กๆทอดลูกเต๋า2ลูกพร้อมกัน ถ้าให้ตัวแปรสุ่มก็คือผลบวกของแต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสองจะได้เซตของค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมด นักเรียนนึกถึงการทอดลูกเต๋า2ครั้งลูก แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดทั้งหมดก็คือ36เหตุการณ์ถูกไหมไล่ตั้งแต่1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6ไปจนถึง2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 3 1 3 2 3 3 4 3 5 3 6ถูกไหมฮะไล่ไปจนถึง6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6และตัวนี้แหละครับคือค่าที่มากที่สุดก็คือ12ถูกไหมมีอยู่ค่าเดียวเลยน้อยสุดก็คือ1 1ครับให้ค่าเป็น2ส่วน3เนี่ยก็มีอะไรฮะ1 2 2 1ถูกไหม4ก็มีอะไรครับ2 2 5ก็มีอะไร2 3 3 2 6ก็มี3 3 7ก็มี3 4 4 3 8ก็มี4 4ถูกไหมฮะ9ก็มี5 4 4 5 6 3 3 6นะครับมีหลายตัวเลย10ก็มี5 5 11ก็มีอะไรฮะ5 6 6 5นะครับมันก็จะอยู่ในนี้หมดเลยค่าที่เป็นไปได้แต่ว่ามันจะไม่เกิน12เพราะว่าค่ามากสุดก็คือ66บวกกันได้12เห็นไหมครับจะเห็นว่า มันอยู่ในเซตที่สามารถนับจำนวนสมาชิกได้ว่ามีกี่ตัวก็นับไป นะครับนับไป และสามารถเขียนเรียงจากน้อยไปมากก็ได้ โอเคไหมครับอันนี้จะเป็นลักษณะของตัวแปรสุ่มที่มันไม่ต่อเนื่องนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับอีกกรณีหนึ่งจะเป็นการโยนเหรียญ1เหรียญ1ครั้งนะครับถ้าเขาให้ตัวแปรสุ่ม0เมื่อเหรียญขึ้นหัวและ1เมื่อเหรียญขึ้นก้อย แน่นอนครับโยนเหรียญ1เหรียญไม่หัวก็ก้อยถูกไหมเพราะฉะนั้นค่าที่เป็นไปได้ก็มี2ค่าก็คือไม่ขึ้นหัวก็ขึ้นก้อยแต่เขาบอกว่าขึ้นหัวมันต้องเป็น0ก็นี่ไง0มันนี่ไง ถ้าขึ้นก้อยมันก็คือเป็น1ก็นี่ไงก็มี0กับ1เพราะฉะนั้นการโยนเหรียญ1เหรียญ1ครั้งค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่มก็คือ0กับ1ซึ่ง0แทนคำว่าขึ้นหัว1แทนคำว่าขึ้นก้อย โอเคไหมครับเขาจะใช้ตัวเลขแทนเนาะนะครับใช้ตัวเลขแทน ส่วนอีกประเภทหนึ่งครับ จะเป็นตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง ตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนะครับจะเป็นค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดที่เป็นช่วงเป็นสับเซตบนจำนวนจริง นะครับหรือจำแบบตะกี้แบบเดียวก็ได้พอไม่ใช่แบบตะกี้ก็ตอบแบบนี้เลยนะครับเพราะมันมีแค่2แบบเช่นให้ตัวแปรสุ่มคือความสูงมีหน่วยเป็นเซนติเมตรของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ห้อง1ค่าที่เป็นไปได้ก็คือช่วงนี้ นักเรียนม.6 ห้องนี้เนี่ยความสูงเนี่ยจะอยู่ในช่วงนี้เลยไม่มีใครเกิน150กับ190ซึ่ง150กับ190ถือว่าเป็นสับเซตของจำนวนจริงช่วงหนึ่งถูกไหมฮะเพราะจำนวนจริงก็คือมาตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นช่วงหนึ่งนี่ไงเป็นสับเซตของจำนวนจริง นะครับแต่สังเกตดีๆนะมันจะไม่สามารถเขียนแบบน้อยไปมากแล้วก็นับตัวแบบได้ตะกี้เหมือนตัวตะกี้นะสังเกตนะครับมันจะเขียนเป็นช่วงปิดนะต่างกันอยู่นะครับ ต่อไปอีกกรณีหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับให้ตัวแปรสุ่มคือน้ำหนักของแตงโมนะครับที่เก็บเกี่ยวจากสวนแห่งหนึ่ง น้ำหนักที่เก็บได้ก็คือ1กิโลถึง6กิโล อยู่ในช่วงนี้แหละ นะครับแต่บอกไม่ได้ว่ามีอะไรบ้าง นะครับบอกไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นจาก2ตัวอย่าง keyword ที่จะแยกให้ออกว่าเป็นตัวแปรสุ่มต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่อง นะครับสิ่งนั้นก็คืออันนี้ครูแอบบอกนะในหนังสือไม่มีนะคือขอบเขต นะครับจะสังเกตเห็นว่า อย่างเนี้ยบอกม.6 ห้องหนึ่งก็จริงแต่ไม่ได้บอกว่ามีกี่คน ถูกไหมไม่มีกี่คนไม่รู้อะสังเกตง่ายๆดูจากตรงนี้ก็ได้ แตงโมที่เก็บจากสวนแห่งหนึ่ง เป็นฮะ สักกี่ลูกอะ ไม่รู้ว่ากี่ลูก ถูกไหมฮะแต่อย่างอันเนี้ยมันจะมีขอบเขต โยนลูกเต๋า2ลูกพร้อมกันขอบเขตของมันคือเท่าไหร่ก็คือ36ครั้งไงมันจะไม่เกินนี้ถูกไหมฮะ เช่นเดียวกันโยนเหรียญ1เหรียญ2ครั้งขอบเขตของมันคืออะไรก็ไม่หัวก็ก้อยไงก็2ครั้งไงโอเคไหมฮะนี่คือหลักสังเกตง่ายๆนะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างกันเราจะใช้หลักการพวกนี้แหละมาเช็คนะครับ โจทย์บอกว่านะครับจงพิจารณาว่าตัวแปรสุ่มต่อไปนี้เป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องหรือตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนะครับข้อ1ตัวแปรสุ่ม x1 ครับคือจำนวนข้อสอบข้อที่ตอบถูกจากจำนวนข้อสอบแบบปรนัย50ข้อในวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนคนหนึ่ง สังเกตเลยขอบเขตนี่ครับ50ข้อเพราะฉะนั้นตอบได้เลยสบายๆเลยข้อนี้เป็นไงครับไม่ต่อเนื่อง ถูกไหมครับไม่ต่อเนื่องดูจากขอบเขตตรงนี้ก็ได้ หรือใครจะไปดูจากความหมายของเขาก็ได้นะครับความหมายของเขาก็ได้ ข้อที่2ครับ ข้อที่2บอกว่าตัวแปรสุ่ม x2 คือจำนวนวัยรุ่นมีหน่วยเป็นคนนะครับที่ชื่นชอบจากการดื่มชาเขียวจากการสอบถามวัยรุ่นจำนวน100คน นี่ไงขอบเขตไปถามมาแค่100คนนะเกินนี้ไม่ได้ไม่พูดถึงก็ไม่ต่อเนื่องง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปข้อที่3ครับ ตัวแปรสุ่ม x 3คืออุณหภูมิร่างกายมีหน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะครับของผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่ ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งอ้าว กี่คนนะ ไม่ได้บอกขอบเขตบอกแค่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเหมือนตะกี้เลยก็คือบอกแค่ม.6 ห้องหนึ่งแต่ไม่ได้บอกว่ามีกี่คนเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นไงครับอุ้ยสบายหมูเลย ต่อเนื่องนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่4นะครับข้อที่4โจทย์บอกว่าตัวแปรสุ่ม x 4คือน้ำหนักมีหน่วยเป็นกิโลกรัมของทารกแรกเกิดในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งมาอีกแล้ว พวกคำว่าแห่งหนึ่งเนี่ย ไม่รู้ไม่ได้บอกขอบเขตตอบไปเลยอย่างสบายใจ ต่อเนื่อง นะครับง่ายไหมครับสังเกตหลักสังเกต ต่อไปข้อ5ครับข้อ5ลูกสู้ๆเขาข้อ5มาครับ ตัวแปรสุ่ม x 5คือจำนวนลูกค้ามีหน่วยเป็นคนที่มาใช้บริการแห่งหนึ่งในระยะเวลา9โมงถึงเที่ยง นี่ไงขอบเขต บอกว่ามาใช้ในช่วงเวลา9โมงถึงเที่ยงนอกเหนือช่วงเวลานี้ไม่ใช่เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงต่อเนื่อง นะครับ ส่วนข้อ6ครับลูกข้อสุดท้ายนะครับ ตัวแปรสุ่ม x 6คือเวลามีหน่วยเป็นนาทีที่ใช้ในการเดินทางจากสนามหลวงถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยรถโดยสารสาธารณะ เป็นไงครับ ได้บอกไหม ว่าวันไหนเวลาไหนกี่โมงคนกี่คนรถอะไรยังไง ไม่ได้บอกขอบเขตอะไรบอกมาลอยๆถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยต่อเนื่อง หรือใครจะมองแบบนี้ก็ได้ครับข้อไหนที่เป็นต่อเนื่องเนี่ยหนูสังเกตมันจะเป็นช่วงบนจำนวนจริง ถูกไหมฮะน้ำหนักที่หามาได้เนี่ยมันก็จะเป็นช่วงช่วงหนึ่งที่อยู่บนจำนวนจริง ถูกไหมครับอุณหภูมิก็ใช่เวลาก็ใช่ ถูกไหมฮะ ได้นะได้นะและนี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดนะครับของเรื่อง ความหมายและชนิดของตัวแปรสุ่มนะครับฟังตรงไหนไม่ทันก็สามารถกดย้อนกลับไปดูได้จนกว่าตนเองจะเข้าใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ